สีเหมือนแบบใบเตยสดเลยอ่ะ อู้เขียว เขียวแบบเขียวเวอร์อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะว่าให้แม่ลองยาอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> เราจะลองชิมดูด้วยนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แม่บอกว่าปัญหาเรื่องของความไม่ละเอียดไม่เกิดความระคายเคืองคอแต่อย่างใดนะครับ เอ่อ จริงๆอันนี้มันเป็นส่วนที่ละเอียดมากๆอะเนาะ มันจะมีส่วนที่ไม่ละเอียดด้วยใช่ไหมที่เห็นในโถปั่นเมื่อสักครู่นะครับ อันนั้นก็คงระคายจริงแหละ <laughs> แต่ว่าแม่บอกว่าด้วยด้วยความที่มันเป็นแบบอนุภาคเล็กอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราเราสัมผัสได้ทุกอนูนะ มันก็เลยรู้สึกขมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูบ้างอืม ก็ไม่ขม อาจจะของเราอาจจะเป็นน้ำสองด้วยมั้งนะฮะ โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการพ่อครัวหัวใจทางช่องพ่อครัวหัวใจและร้อยแปดแชร์นะครับ อ่ะ ก็จริงๆเราอยากจะตั้งชื่อรายการใหม่แหละ แต่ว่ายังคิดไม่ออกนะครับ <laughs> ก็เป็นรายการที่ว่าด้วยเรื่องของการนำผลิตผลทางการเกษตรที่เหลือกินเหลือใช้เนาะ แบบกินสดไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ มาแปรรูปเพื่อให้เป็นถนอมอาหารเก็บไว้กินเองนี่แหละหนึ่งเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเหลือยังไงก็เดี๋ยวนำไปแพ็คกิ้งขายนะครับ อ่า ก็ซึ่งวันนี้ที่เราจะทำนะครับ ก็คือใบเตยอบนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้จบอยู่ที่แค่อบนะครับ เพราะว่า <laughs> มันจะง่ายเกินไปเนาะ เราจะบดต่อนะครับ แล้วก็ลองชิมให้เพื่อนๆดูนะฮะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะน่าพิสมัย น่าอภิรมย์หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็หาข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วแหละนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าโรงงานใหญ่ๆเขาแบบมีเทคโนโลยีการแปรรูปที่มันทันสมัยกว่านี้หรือเปล่า ต้องทันสมัยกว่านี้แหละ <laughs> แต่ว่าไม่รู้ใช้วิธีไหนนะครับ เออ อาจจะเป็นเครื่องเหมือนกัน แต่ว่าสเกลใหญ่กว่า หรือว่าเป็นแบบสเปรย์ดรายนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ช่างเขาเนาะ เออ เราก็พออยู่พอกินพอเพียงของเราไปนะครับ ก็ตอนนี้กำลังล้างใบเตยอยู่นะครับ มันมีวิธีล้างที่ถูกต้องและเหมาะสมกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เราล้างแบบนี้นะ <laughs> เออ ซึ่งมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ อาจจะช้าหน่อยนะ ก็วิธีการตัดเตยนะครับ อันนี้แม่บอกมานะ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดเนี่ย ก็ไปโทษแม่นะครับ ก็ตอนแรกเราก็พยายามตัดแบบมันมีอยู่หลายต้นเนาะ เราก็แบบแบ่งตัดต้นละใบสองใบอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ากลัวมันจะตายเนาะ ถ้าตัดต้นเดียวเดี๋ยวมันไม่มีใบไปแบบสังเคราะห์แสง <laughs> นั่นนี่อะไรเงี้ยนะฮะ เออ แต่คราวนี้แม่บอกว่าให้ตัดมาไม่ใช่ครึ่งอ่ะ มากกว่าครึ่งด้วย น่าจะประมาณแบบสองส่วนสามของต้นน่ะ เออ ก็คือสองส่วนเนี่ยเราตัดมาเลยนะครับ เพื่อที่ว่าอนาคตเนี่ย น้องก็จะแตกยอดใหม่ แตกต้นใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิตอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวขอล้างก่อนนะครับ ล้างเสร็จก็อาจจะถ่ายแบบวิดีโอธรรมดาหรือว่า time lapse ก็ไม่รู้นะฮะ สมมติว่าเป็น time lapse นะครับ มันก็จะบันทึกเสียงไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะพูดไว้เลยนะครับ สเต็ปต่อไปก็คือการซอยนะครับ การหั่นเนาะ อืม เพื่อให้หนึ่งสามารถเข้าเครื่องอบอันเล็กของเราได้นะฮะ ก็เดี๋ยวพิจารณาอยู่ว่าจะซื้อเพิ่มหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เออ ก็มีไอเดียว่า เฮ้ย มันควรจะแยก อบคาวอบหวานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราบอกแม่ว่าแม่ใช้เครื่องอบบ้างดิ อบเนื้ออบอะไรอย่างเงี้ย แบบทำเนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ย แม่ก็บอก จะใช้อบร่วมกันได้ไง เดี๋ยวมันคาวใส่กันอะไรเงี้ยนะครับ อืม เราก็เลย เอ๊ะ หรือแม่จะบอกเป็นในๆว่าซื้ออีกเครื่องนึงดีอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้แพงนะ อีเครื่องอบเนี่ยนะครับ เออ ไม่ถึงพันก็มีอย่างที่บอกแหละ ซึ่งเครื่องต่อไปก็แพลนว่าน่าจะซื้อแบบเครื่องไม่ถึงพันอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะๆ กลับมาที่ใบเตยนะครับ ก็เดี๋ยวล้างเสร็จก็จะซอยนะฮะ ซอยเพื่อหนึ่งให้มันสามารถเข้าเครื่องได้เนาะ สองก็คือ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเครื่องปั่นนะครับ เอ่อ เครื่องปั่นจะได้ไม่ต้องโหลดมากอะไรแบบนี้นะฮะ ก็รอบนี้จะมีการใช้ อุปกรณ์เยอะนิดนึงนะครับ มีการใช้แบบ Home Appliance เหรอ แบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเยอะนิดนึงเนาะ อันดับแรกก็คือเครื่องอบใช่ไหม อันดับที่สองก็คือเครื่องปั่นนะครับ เครื่องบดสับที่เราเพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเครื่องบดสับเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ อืม ประมาณนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะแบบ เอะอะก็หมูเด้งหมูเด้งใช่ไหม <laughs> แต่อันนี้มันแบบอบพืชนะฮะ ซึ่งเราก็ถกกับแม่อยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี จะบดก่อนอบ หรือว่าอบก่อนบดนะครับ แม่แนะนำว่าให้อบก่อนนะครับ เพราะว่าพออบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกรอบเนาะ พวกใบไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะกรอบแล้วมันก็จะทำให้การบดเนี่ย ง่ายขึ้นนะ ประมาณนั้น แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราบดก่อนตอนสดๆอะนะ มันก็จะอาจจะใช้เวลาอบน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเครื่องบดสับฟิลิปส์เนี่ย พังไปเพราะว่าปั่นใบย่านาง เออ คือใบไม้สดๆมันจะค่อนข้างมีแบบไฟเบอร์มีเส้นใยสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ประมาณนั้นอ่ะ พอพอหยุดพูด <laughs> เนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือแบบตรงยอด ก็เดี๋ยวตอนซอยเราก็ time lapse เลยละกันนะครับ แล้วก็ เอามา insert ทับ ช่วงที่เราบรรยายตอนนี้ไปเลยเนาะ อืมมาเจอกันอีกทีตอนโน้น ตอน บดสับนะครับ แล้วก็ หลังจากอบใบเตยไปผ่านไป ห้า ชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ใบเตยออกมาประมาณนี้ จริงๆก็แห้งกรอบเลยนะครับ แห้งกรอบแล้วนะ ซึ่งเราก็ได้ทำการนำแบบเนี้ยก็คือแบบซอยแล้วก็อบแห้งกรอบเนี่ยนะครับ ไปทดลองชงแล้วก็สามารถชงได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่คราวเนี้ย เราก็อยากลองเนาะ เออ ว่าทำแบบเป็นผงแล้วอะไรเงี้ย มันจะใช้ปริมาณลดลงได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูนั่นแหละเนาะ เพราะว่าพอดีมีอุปกรณ์เยอะนะ <laughs> ก็ขอลองนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ <coughs> อันนี้คือใบเตยหนึ่งต้นนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งปั่นเนาะ เป็นสองรอบแล้วกัน จริงๆหนึ่งรอบก็เหมือนจะหมดอยู่นะฮะ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ ครึ่งถ้วยนะฮะ ได้เหลือออกมาประมาณนี้นะ ถามว่าละเอียดไหม ก็มีบางส่วนที่ละเอียดจนเป็น เป็นฝุ่นไปเลยนะครับ น่าจะพอมองเห็นเมื่อสักครู่ตอนที่เปิดฝาโถปั่นนะ แต่ว่าก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับ ที่ยังเป็นแบบเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้อยู่นะฮะ ซึ่งเราก็จะพอแล้ว เราจะไม่ปั่นแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นข้อจำกัดของไอ้เครื่องปั่น เครื่องบดสับของเราแล้วนะครับ เออ คือมอเตอร์น้องเริ่มร้อนแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะ แล้วก็มันยังไม่หมดด้วยนะฮะ ยังเหลือตรงนี้ที่ต้องปั่นต่อนะครับ ในอนาคตถ้าเกิดว่า work นะครับ ก็อาจจะต้องซื้อเป็นเครื่องปั่นสมุนไพรโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งสมุนไพรก็จะมีหลายหลายสันฐานเนาะ มีมีแบบว่าเป็นเปลือกไม้ เป็นแก่นไม้ รากไม้อะไรอย่างนี้ก็มีนะฮะ ซึ่งเครื่องนั้นเนี่ยสามารถที่จะปั่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะชงชิมก่อนนะฮะ โอเค แต่ว่าซีนนี้ขอตัดแค่นี้ก่อนนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะไปชงชิมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแบบตักผสมน้ำไปเลยนะ จริงๆมันต้องใส่แบบเหมือนเป็นตะกร้อ ใส่แบบคล้ายๆเป็นถุงชาอะไรเงี้ยนะฮะ ถุงชาที่มันจะแบบ เออ เป็นกระดาษบางๆ เป็นรูๆอ่ะ เออ เหมือนถุงชานะ อ่ะ อ่ะ แต่ว่า นี่คือใบเตยหนึ่งต้นนะครับ หรือประมาณที่เราอบเมื่อเช้านะ <laughs> บดแล้วเหลือแค่นี้ นี่ขนาดยังไม่ได้บด บดไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองชงชิมดูนะครับ โดยเราจะใช้ไอ้ที่มันติดโถปั่นเนี่ยนะครับ เออ เราจะชงจากตรงนี้นะ เสียดายนะครับ โอเค อ่ะ ชงเลยนะ ก็กดน้ำร้อนใส่นี่เลย คงไม่เป็นไรเนาะ เป็นก็ช่างมันเถอะ <laughs> เหล้ายังกินเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเรียกอะไรอะ แกว่งเหรอ เฮ้ย สีเหมือนแบบใบเตยสดเลยอ่ะ อู้เขียว เขียวแบบ เขียวเวอร์อ่ะ เขียวแบบ Amazing มากอ่ะ คือมัน มันไม่ได้เป็นสีแบบ สีเหมือนใบตอนที่อบเสร็จนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเทใส่แก้วไปให้แม่ชิมนะครับ เหมือนเดิมครับผม หน่วยกล้าตาย จริงๆมันมีเครื่อง
เอ่อปั่นสมุนไพรนะครับ เราพูดไปแล้วเนาะตอนที่ปั่นใช่ไหม อ่ามีเครื่องปั่นสมุนไพรนะครับ ซึ่งมันจะปั่นได้ได้ดีกว่านี้มากนะครับ ใช้เวลาน้อยแล้วก็ละเอียดกว่าอะไรแบบนี้
แม่เรานี่น้ำตาลสูงด้วยนะครับ ก็เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาก็คือเหมาะอย่างยิ่งที่จะกินนะครับ ที่จะดื่มนะครับ แม่บอกว่าอยากให้ปั่นละเอียดกว่านี้ แล้วแม่ก็บอกว่ามันกินได้เลยเหรออะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบแขยงคอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดู อ่ะ
โอ้
<laughs>
โอ้
ค่อยๆนะ ร้อนเปล่า
อืมหอมจัง
มันเขียวสวยดีนะ
อืม
เป็นไงมันมันสากคอไหม
ไม่ก็ดีอยู่
ดีใช่ไหม
มันเยอะไปมันก็รู้สึกขมนิดๆนะเนาะ
อ๋อ นี่คือเยอะใช่ไหม อันนี้คือแบบติดโถปั่นนะเนี่ย
อ่ะ
โอเค หมดเกลี้ยงครับผม
ขอบคุณ
อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ กับการทดลองอบแห้งปั่น แล้วก็ลองชงชิมนะครับ ใบเตยนะ อ่า ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe ครับ ทำมือไม่ได้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ